เดี๋ยวเรามาดูวิธี นะครับ เกาะหูถุงนะครับ ก็มีหลานชายมาช่วยนะครับ เนี่ยเราจะมีหูอยู่สองหูนะครับ แล้วก็เชือกอันนึงนะครับ เอาเชือกไว้ เพื่อเวลาเราจะเทมันให้ออกจากถุงนะครับ เนี่ยเราก็ใช้เป็นถุง นะครับ ถุงกระสอบดูวิธีเกาะนะครับ นี่เกาะอันนึงนะครับ เกาะใส่หู อันนี้อันที่สองนะครับ แล้วก็เชือก ปั๊บ อันที่สาม นี่ยกเลยนะครับ คนขับรถก็จะยก เราใช้ไฮดรอลิกอยู่แล้วนะครับดู ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ขึ้นไม่นานแป๊บเดียว นะครับ ขึ้นแป๊บเดียว นะเดี๋ยวไปดูวิธีเทนะครับเขาก็จะมีเชือกดึงนะครับ เชือกดึงนะครับ กด นะเทเรียบร้อยครับผมสวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมพรานบ้านๆนะครับ หลังจากที่เราทำไร่มันสำปะหลังนะครับ ตั้งแต่พรานบ้านๆที่ถ่ายลงคลิปไปรอบก่อนนะครับ ที่ไร่มันฝั่งที่บ้านแค่ดอนของพรานบ้านนะครับ เราก็ขายเรียบร้อยนะครับ เราก็ขายเรียบร้อย เราก็มีงบประมาณนะครับ ได้เงินจากการทำไร่มันสำปะหลังของเรานะครับ พรานบ้านๆก็เลยมาติด นะครับ ติดที่ยกมันหรือว่าเขาเรียกบิ๊กแบ็กนะครับ ที่เราใส่กันนะครับ งบประมาณก็อยู่ประมาณที่นะครับ20,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ซื้อเหล็กมานะครับ ก็ให้ช่างนะครับมาเชื่อมให้นะครับ เชื่อมแล้วก็ติดตั้งให้นะครับ เราก็ นะครับใช้งบประมาณในการซื้อเหล็กแล้วก็จ้างนะครับจ้างช่างเพราะว่าพรานบ้านๆทำเองไม่เป็นนะครับ เราก็เลยให้ช่างนะครับเป็นคนทำให้นะครับ เราก็จะมีนะครับสายไฮดรอลิกนะครับ เราก็จะไปซื้อนะครับสายไฮดรอลิกแล้วก็นะครับเหล็กต่างๆนะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อกันนะครับ ส่วนนะครับไฮดรอลิกเราก็จะใช้อันเดิมนะครับ อันนี้คือส่วนโครงนะครับ โครงก็จะมีไฮดรอลิกเราก็ถอดออกจากนะครับ หน้ารถไถของเราเนี่ย เพราะรถไถของเรามีไฮดรอลิกอยู่แล้วนะครับ เราจะถอดออกนะครับ ถอดออกเพื่อเอามาใส่นะครับ ใช้ในการยกมันสำปะหลังนะครับ เราก็จะซื้อเหล็กนะครับ เหล็กแล้วก็สายไฮดรอลิกนะครับ ก็สายเดิมยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ สายใหม่นี้ประมาณ2เมตร50นะครับ ความยาวเราใช้ความยาว2เมตร50นะครับ ในการ นะครับต่อเชื่อมมาใส่ข้างบนนะครับ เพราะว่าเราก็ใช้อันเดิมนะครับ ต่อจากไฮดรอลิกนะครับ ขึ้นมาก็ นะครับ เป็นสายไฮดรอลิกแล้วก็ต่อมาสายไฮดรอลิกข้างบนนะครับ เพื่อที่จะยกนะครับคานเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูชัดๆนะครับ มันก็จะมีน็อต2ตัวนะครับ เพื่อล็อกอันนี้ นะครับเนี่ยดูใกล้อันนี้จะเป็น นะครับเขาเรียก big bag นะครับทำไมเรียก big bag เพราะว่ามันเกาะแบบนี้นะครับเวลาใช้เราก็จะเกาะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะล็อกอยู่นะครับ เนี่ยก็เป็นประโยชน์นะครับเวลาปลดไม่ยากนะครับปลดนี่มันก็จะลั่นเองนะเห็นไหมมันก็จะพลิกลงเลย นี่เราก็จะเอาหูถุงนะครับมาเกาะใส่นะครับไม่ยากไอตัวอันนี้เราใช้เชือกนะครับเป็นเชือกไนล่อนธรรมดาของเรานะครับเพื่อที่จะกดลงนะครับให้มันลงเทใส่รถนะครับเราก็ใช้รถปิกอัพเล็กๆมาขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอนะครับก็งบประมาณ เรา จบอยู่ที่ประมาณนะครับ 20,000 บาทนะครับก็ให้ช่างเขาทำนะครับช่างก็อยู่นะครับที่ใกล้ๆบ้านของพานบ้านนะครับช่างที่อยู่ ก็ถ้าใครอยากได้นะครับสนใจอยากทำนะครับบิ๊กแบ็กไว้ยกมันสำปะหลังของเรานะครับ ใช้ง่ายสะดวกนะครับเมื่อก่อนคิดดูเราแบกมันสำปะหลังมา20 กว่าปีนะครับพานบ้านแบกมานะครับก็เพิ่งใช้ปีนี้เป็นปีแรกนะครับก็ถือว่าได้ผลดีนะครับเป็นประโยชน์ดีมากๆนะครับเราเพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเห็นไหม ใช้ดีนะครับเดี๋ยวพานบ้านก็จะเอาไปลองใช้ดูนะครับวันนี้ก็จะยกให้พี่ๆเพื่อนๆพี่น้องเรานะครับรับดูรับชมนะครับเวลายกเขาใส่ยังไงเขาเกาะยังไงนะครับก็ไม่ยากนะครับเขาจะมีนะครับก็จะมีถุงกระสอบเดี๋ยวค่อยไปดูถุงกระสอบนะครับ ก็นี่นะครับทั้งหมด ก็ทั้งหมดนะครับ จบอยู่ที่นะครับเครื่องยกมันหรือว่าบิ๊กแบ็กนะครับจบอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับประมาณนี้ก็ช่างในบ้านนะครับที่อยู่บ้านคำละ นะครับบ้านคำละตำบลดงประดิษฐ์นะครับอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาในช่องของพานบ้านๆก็ได้นะครับหรือว่าเบอร์โทร 098 นะครับ 042 6033 นะครับก็เป็นเบอร์ของพานบ้านๆนะครับถ้าใครสนใจอยากทำนะครับอยากเอาไปยกมันสำปะหลังนะครับก็มีงบน้อยๆก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ 20,000 นะครับผ่านบ้านก็เพิ่งได้งบประมาณมาหลังจากที่เราทำไร่มันสำปะหลังนะครับเมื่อก่อนนะครับขุดเอา เมื่อก่อนใช้จอบขุดเอานะครับทุกวันนี้ใช้รถไถไถแล้วนะครับเราก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยนะครับเมื่อก่อน ขุดยังไม่เสร็จนะครับต้องแบกขึ้นรถอีกนะครับทีนี้เราก็เลยนะครับ ช่างเขาดัดแปลงให้นะครับก็เขาเพิ่งทำมาได้ประมาณ2 ปีนะครับผ่านบ้านก็เพิ่งมาเริ่มทำปีนี้นะครับก็ถือว่าได้ผลดีนะครับเราเอามาทำ เพื่อยกมันสำปะหลังเราขึ้นรถนะครับไม่ยากนะครับก็ราคาก็เป็นกันเองนะครับก็มาคุยได้นะครับท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวพานบ้านๆก็จะพานะครับไปดูไปชมวิธี การเก็บการตัดหัวมันสำปะหลังใส่เขาจะเป็นถุงกระสอบนะครับเป็นถุงกระสอบถุงผ้านะครับใส่แล้วก็ตัดมันสำปะหลังใส่ ก็แล้วค่อยเอามา เกาะนะครับนะแล้วเขาก็จะมีหูเกาะอยู่แล้วนะ เดี๋ยวมาดู เนี่ยครับเขาก็จะมีหูเกาะนะครับหูเกาะ2อัน2ฝั่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเชือก นะครับเชือกร้อยแล้วก็ดึงขึ้นนะครับเวลาเราเทใส่ ปิกอัพหรือรถ นะครับที่ขน พืชทางเกษตรของเราที่จะเอาเข้าแป้งนะครับ เราก็เกาะ จะเป็น3หูนะครับก็จะเป็นเชือกแล้วก็ จะเป็นถุงผ้านะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ถอดได้นะครับเหล็กโครงนี้ถอดได้เวลาเราอันนี้เราก็ถอดออกนะครับเวลาเราจะไถมันสำปะหลังเราก็ถอดออกนะครับส่วนนี้ถอดออกได้นะครับเชือกเราก็แกะออกนะครับ ไอตัวหัวบิ๊กแบ็กนี่นะครับเราถอดออกได้นะครับถอดออกแล้วก็ออกแล้วก็ไถมันนะครับได้สะดวก ไม่ยากนะครับเวลาจะเอาใส่เวลาเราจะยกมันสำปะหลังเราค่อยเอามาใส่นะครับทีนี้ ก็ นะครับก็เป็นนะครับฝีมือของ คนไทยนะครับ คิดเองทำเองนะครับเพื่อที่จะมาใช้ประโยชน์ในการเกษตรนะครับไม่ต้องเปลืองแรง นะครับสะดวกรวดเร็วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการยกนะครับวิธีการเก็บใส่กระสอบต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม เรามาดูวิธีการบังคับนะครับการบังคับตัว Big Bag นะครับวิธีการบังคับเราก็ นะครับเราก็มีตัวไฮดรอลิกอยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่เพื่อนๆของรถไถนะครับมันจะมีไอตัว ยกขึ้นยกลงนะครับเวลาเรากดลงมันก็จะลงนะครับหัวมันจะลงเวลาเรากดขึ้นมันก็จะขึ้นนะครับนี่อันนี้เชือกนี้ไว้รอกดถุงกระสอบนะครับให้มันหลุดนะเพื่อนๆก็ดูได้นะครับเขาก็ทำเป็น ตัวบิ๊กแบ็กนะครับที่มาติดกับรถไถนะครับดูเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยไป ให้เพื่อนๆนะครับรับดูรับชมนะครับ ตอนเรายกขึ้นรถดีกว่านะครับจะได้ชัดเจน นี่วันนี้ลูกชาย นะครับน้องพอด หยุดโรงเรียนนะครับก็มาช่วยพ่อ นะครับขนมันขึ้นรถดู วิธีการเราเก็บนะครับ เราก็จะเอาถุงนะครับ ถุงผ้านะครับถุงผ้าที่เป็นกระสอบนะครับจะมีหูอยู่แล้วนะครับจะมี3หูนะครับที่ ก่อนที่เราจะเอาขึ้นรถนะครับ แล้วก็มีเชือกนะครับเชือกเนี่ยเราก็ใช้เป็น เชือกไนล่อนนะครับเชือกวัวมัดไว้ต่างหากครับ เนี่ยแล้วก็เอามาวางแล้วก็ เอาหัวมันใส่กระสอบใส่ในกระสอบเลยนะครับ แล้วก็รอรถมายกขึ้น นะครับใส่รถเพื่อที่จะเอาเข้าโรงแป้งอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าเอาไปขายนะครับก็วันนี้น้องพอดนะครับ ไม่ได้ไปโรงเรียน ก็มาช่วยพ่อ ทำงาน เอาครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูถุงกระสอบนะครับที่เราไปซื้อมานะครับก็จะมีขายตามท้องตลาดนะครับก็จะเป็นถุงผ้าเป็นถุงกระสอบนะครับก็จะมีหูหิ้ว2อันนะครับ นะเดี๋ยวเราก็วางเลยแล้วก็มีเชือกนะครับเชือกอันนี้เราเอามาผูกเองนะครับเอามาร้อยเองไปซื้อตามตลาดมาร้อยเองนะครับ ก็เรามาใช้เพื่อที่จะยกมันสำปะหลังของเรานะครับเนี่ยเราก็วางเลยทีนี้ นะครับเราก็วาง ปูเลยนะครับแต่ทีนี้เราก็มาตัดใส่เลย นะครับไม่ยาก เพราะกระสอบนี้เขามีขายอยู่แล้วนะครับตามท้องตลาด เราก็ตัดไปเลยทีนี้ เพื่อน พอเราเก็บหลังจากที่เราเก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาตัด ใส่กระสอบเลย รอ ตัดให้เต็มกระสอบนะครับ ใส่ให้เต็มกระสอบแล้วเราค่อยเอารถมายกทีนี้ ยกใส่รถนะครับรถปิกอัพเล็กๆที่จะนำไปขายที่โรงแป้งนะครับผมไป ดูเพื่อน หลังจากที่เราตัดเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเราจะเอาไว้เชือกเราก็เอาไว้เตรียมห้อยใส่กับรถนะครับแขวนใส่กับรถนะครับดูนู่ ดูเห็นไหม เราก็ ตัดเรียบร้อยนะครับตัดเรียบร้อยก็จะเป็นถุงกระสอบมีหูยกด้วยนะครับ
ของเรานะครับเจแหวะ
นู่ เรียงกันเห็นไหม
คำ
เรียงเยอะเลยนะครับพรานบ้านๆเพิ่งซื้อ มาประมาณ20กระสอบเองนะครับไม่เยอะ เดี๋ยวเราค่อยเอามาเพิ่มนะครับ รอบหลังทดลองก่อนนะครับเพิ่งเป็นครั้งแรก นะครับครั้งแรกในการ ใส่ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกในการขึ้นมันสำปะหลังด้วยใส่กระสอบนะครับ ใส่รถยกนะครับใส่บิ๊กแบ็กหรือเขาเรียกว่าบิ๊กแบ็กนะครับเดี๋ยวเราก็รอรถมายกทีนี้นะครับ ดูเพื่อน หลังจากที่เราตัดเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเราจะเอาไว้เชือกเราก็เอาไว้เตรียมห้อยใส่กับรถนะครับแขวนใส่กับรถนะครับดูนู่ ดูเห็นไหม เราก็ ตัดเรียบร้อยนะครับตัดเรียบร้อยก็จะเป็นถุงกระสอบมีหูยกด้วยนะครับ
ของเรานะครับเจแหวะ
นู่ เรียงกันเห็นไหม
คำ
เรียงเยอะเลยนะครับพรานบ้านๆเพิ่งซื้อ มาประมาณ20กระสอบเองนะครับไม่เยอะ เดี๋ยวเราค่อยเอามาเพิ่มนะครับ รอบหลังทดลองก่อนนะครับเพิ่งเป็นครั้งแรก นะครับครั้งแรกในการ ใส่ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกในการขึ้นมันสำปะหลังด้วยใส่กระสอบนะครับ ใส่รถยกนะครับใส่บิ๊กแบ็กหรือเขาเรียกว่าบิ๊กแบ็กนะครับเดี๋ยวเราก็รอรถมายกทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธี นะครับ เกาะหูถุงนะครับก็มีหลานชายมาช่วยนะครับ เนี่ยเราจะมีหูอยู่สองหูนะครับแล้วก็เชือกอันนึงนะครับเอาเชือกไว้ เพื่อเวลาเราจะเทมันให้ออกจากถุงนะครับเนี่ยเราก็ใช้เป็นถุง นะครับถุงกระสอบดูวิธีเกาะนะครับนี่เกาะอันนึงนะครับเกาะใส่หู อันนี้อันที่สองนะครับแล้วก็เชือก ปั๊บ อันที่สาม นี่ยกเลยนะครับคนขับรถก็จะยก เราใช้ไฮดรอลิกอยู่แล้วนะครับดู ใกล้จะเต็มแล้วนะครับขึ้นไม่นานแป๊บเดียว นะครับขึ้นแป๊บเดียว นะเดี๋ยวไปดูวิธีเทนะครับเขาก็จะมีเชือกดึงนะครับ เชือกดึงนะครับกด นะเทเรียบร้อยนะครับนี่ เชือกนี้เราจะเอาไว้ดึงนะครับดึงให้ขึ้นสูงๆนะครับเพื่อเทเพื่อให้มันสำปะหลังออกจากกระสอบนะครับ ร้อยเราก็จะยกอีกทีหนึ่งนะครับ ใส่รถเล็กๆนะครับเพื่อที่จะเข้าโรงแป้งนะครับ ใช้รถไถนะครับ เรียบร้อยทีนี้ เห็นไหม เดี๋ยวมาเอาอีกทีหนึ่งนะครับ มาเอาชมให้ชัดๆนะครับเราจะเกาะสามหู นะ เราจะใช้เป็นถุงผ้าถุงกระสอบนะครับ เอาเกาะเลยทีนี้ ครับเชือกเกาะ สามอันนะครับ ส่วนอันนี้มันก็จะพลิกได้นะครับ ทีนี้ยกนะครับ เห็นไหม ถ้าไม่เกาะสามอันเวลาเราเทมันออกไม่หมดนะครับ เวลาที่เราเท มันจะออกไม่หมด ก็ไม่ยากนะครับ ขึ้นไม่นานนะครับดีกว่าแบกนะครับเมื่อก่อน แบกกันตั้งนานนะครับก็เพิ่งทำใส่นะครับเพราะเรายังไม่มีงบประมาณในการทำ นะครับเราก็เลย ยังไม่ได้ใส่นะครับ เนี่ยรอบนี้เรา ได้ขายมันสำปะหลังเราก็มาทำนะครับเพื่อสะดวกในการขึ้นรถนะครับเราไม่ต้องแบก เห็นไหม เราใช้พลขับ แล้วก็คน เกาะถุงหิ้วนะครับถุงหิ้วเกาะกระสอบ เพื่อที่จะเอาใส่ขึ้นรถนะครับ นี่ นะครับเชือก เห็นไหมเราเอาเชือกไว้เกาะอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อยก เทออกจากถุงนะครับ ที่เรามีเชือกไว้อันนี้เชือกเขาไม่ทำมานะครับเราต้องซื้อเชือกมามัดใส่เองนะ เรียบร้อยเห็นไหม เทเสร็จแล้วก็คลายออกนะครับ แล้วก็แกะออกจากหู โอเคเรียบร้อย เนี่ยเดี๋ยวก็เต็มครับผม แป๊บเดียวขึ้นไม่นานเดี๋ยวก็เต็ม นี่วันนี้ลูกชายนะครับ น้องพอดหยุดโรงเรียนนะครับ ก็มาช่วยพ่อนะครับ ขนมันขึ้นรถ ดูวิธีการเราเก็บนะครับ เราก็จะเอาถุงนะครับ ถุงผ้านะครับ ถุงผ้าที่เป็นกระสอบนะครับ จะมีหูอยู่แล้วนะครับ จะมีสามหูนะครับ ที่ก่อนที่เราจะเอาขึ้นรถนะครับ แล้วก็มีเชือกนะครับ เชือกเนี่ยเราก็ใช้เป็นเชือกไนล่อนนะครับ เชือกวัวมัดไว้ต่างหากครับ เนี่ยแล้วก็เอามาวาง แล้วก็เอาหัวมันใส่กระสอบ ใส่ในกระสอบเลยนะครับ แล้วก็รอรถมายกขึ้นนะครับ ใส่รถเพื่อที่จะเอาเข้าโรงแป้งอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าเอาไปขายนะครับ ก็วันนี้น้องพอดนะครับ ไม่ได้ไปโรงเรียน ก็มาช่วยพ่อทำงาน ที่เราใช้รถยกเราก็ใส่ประมาณนี้นะครับ เอาแบบเต็มๆ เต็มๆ <laughs> นี่ยกที นี่นะครับ ใช้ไอ้นี่เราไม่ต้องแบกนะครับ ง่าย ดูเต็มรถเลยทีนี้ เรียบร้อย ก็ประมาณ 3 ตัน 5 นะครับ ที่เราขึ้นกันทุกครั้ง ทุกรอบ เต็มรถเลย โอเค โชเฟอร์บอกพอแล้ว <laughs> เป็นรถเกี่ยว เห็นไหม ที่เราเอาเชือกผูกนะครับ เวลาอันนี้เสร็จแล้วก็เอาลง นี่แกะออกเรียบร้อย เดี๋ยวรอวิ่งออกเข้าโรงแป้งอย่างเดียวทีนี้ ดูเจ๊เรานะครับ
อิหยังล่ะเฒ่าแก่
เครื่องดื่มบำรุงร่างกาย
น้ำแดงเฒ่าแก่ น้ำแดง
น้ำแดง
มีแต่เส้นใหญ่ๆ เอ็นใหญ่ๆ
เจ๊เรานะครับ อร่อยมาก
หวานอยู่บ่ หวานบ่
แซ่บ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 
ถามว่าหวานบ่
อร่อยมากนะครับ
แซ่บยังว่าแซ่บ
อร่อย อร่อย
เฮียบูบอย เฮียบูบอย บำรุงตับ
กินแล้ว
เดี๋ยวครับ อันนี้หลังจาก
ใจแห้งวันนี้
ที่เราขึ้นเสร็จนะครับ ดูโชเฟอร์นะครับ ก็ประมาณ 3 ตัน 5 นะครับ ใส่เข้าโรงแป้งครับ พอดีเลย สองคัน สองคันนะครับ วันนี้ ขึ้นง่ายๆ นะครับ แป๊บเดียวได้เต็มรถเลย นู่น ทีมงานเรานั่งรอนะครับ เดี๋ยวก็ไปโรงแป้งเลยทีนี้ รอดูราคาครับผม นะครับเพื่อนๆ เราก็นะครับ วันนี้ก็ขึ้นได้นะครับ ประมาณ 8-9 ตันนะครับ ได้สองเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ใช้ดีนะครับ ก็เราซื้อตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็สายไฮดรอลิกนะครับ ส่วนตัวไฮดรอลิกเองเราไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้เราใช้ของรถไถที่ติดมากับรถไถอยู่แล้วนะครับ ก็นะครับ เราซื้อแต่เหล็ก แล้วก็สายไฮดรอลิก แล้วก็ไปให้ช่างทำให้นะครับ ใช้ดีนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเราแบกอย่างเดียวนะครับ แบกมาเป็น 20 ปีแล้วนะครับ 20 กว่าปีแล้วที่พรานบ้านๆนะครับ ทำเกษตรมานะครับ ทำไร่มันสำปะหลัง วันนี้เราก็เพิ่งนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นวันแรกในการใช้นะครับ เครื่องทุ่นแรงนะครับ ในการยกมันสำปะหลังเพื่อเอาขึ้นรถนะครับ เพื่อที่จะนำไปนะครับ ไปขายที่โรงแป้ง ก็ใช้ดีนะครับ ถือว่าใช้ดี ใช้ดีนะ ก็เราก็ขึ้นวันนี้นะครับ 8-9 ตันแป๊บเดียวนะครับ ถือว่าไม่นาน ก็ใช้ดีจริงๆนะครับ คุ้ม ก็ราคาอยู่ที่ประมาณนะครับ 20,000 ประมาณนี้นะครับ 20,000 กว่าๆนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ในช่องของพรานบ้านๆนะครับ ถ้าใครอยากทำอยากใช้นะครับ เครื่องทุ่นแรงในการยกเราไม่ต้องแบกอีกนะครับ ทีนี้ใช้สบายเลยนะครับ พรานบ้านก็เพิ่งไปติดมา เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ใช้ดีจริงๆนะครับ ก็เราซื้อแต่โครงเหล็กแล้วก็ให้ช่างทำให้นะครับ ช่างก็อยู่ที่บ้านคำระหงนะครับ บ้านคำระหง อยู่ใกล้ๆบ้านของพรานบ้านๆเองนะครับ อยู่ไม่ไกลกันนะครับ ก็วันนี้เอาจนเหนื่อยนะครับ ก็ทำตั้งแต่เช้าเลย จนถึงค่ำเลยนะครับ พรานบ้านก็เพิ่งเลิกงานมานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่เข้ามารับดูรับชมนะครับ ในช่องของพรานบ้านๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ